รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เป็นอีกครั้งที่เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์นะครับ อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ประเด็นแรกที่เราจะถกกันวันนี้เรื่องของ ทำไม ประเทศไทยและอาเซียนควรเข้า กับ BRIC หรือ BRIC Currency เนี่ยนะครับ มีความน่าสนใจไงและมีความจำเป็นอะไรที่เราควรจะเข้าไปร่วม ก่อนที่เราจะ ตกเที่ยวรถไฟนะครับเดี๋ยวสักครู่กลับมา ติดตามเหตุผลดีๆกับท่านอาจารย์สมภพครับ เอาละครับผมนำคุณผู้ชมไปพบกับท่านอาจารย์สมภพตอนนี้เลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับคือเราก็ต้องพูดกันนิดหนึ่งว่าไอ้ BRIC currency เนี่ยมันมีที่มาที่ไปเนื่องจาก
อืม
รัสเซียเนี่ยถูกบีบคั้นมากเรื่องสถานการณ์ยูเครนถูกไหมฮะ
ครับ อ่า
แล้วก็เขาไม่มีทางเลือกแต่ท้ายสุดเขา ช่วยตัวเองแล้วก็ได้มิตรประเทศมิตรแท้อย่างจีนเข้ามาผนึกกำลังก็มีบราซิลรัสเซียไชน่าอินเดียแล้วก็เซาท์แอฟริกา
ครับ อืม ครับ
นี่คือที่มาที่ไปการก่อตั้ง
ครับ
นะแต่ตอนนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าเราควร เดี๋ยวให้อาจารย์ตอบว่าควรจะเข้าร่วมบริกไหมตอนนี้เข้าใจว่ามี32ประเทศแล้วใช่ไหมฮะ ที่สนใจจะเข้าร่วมหรือว่าเข้าไปแล้วเนี่ย
โอ้เยอะแยะเลยนะ
เยอะมากเลยนะฮะ
คือตอนนี้สมาชิกถาวรที่เป็นทางการก็คือ9ประเทศ
9ประเทศอ่ะ
นะฮะจาก5กลายเป็น9ล่าสุดนะ
แต่ที่นี่ผมจะถามอาจารย์นิดนึงผมว่ากระเทือน US ดอลลาร์แน่ เพราะ US ดอลลาร์เนี่ยหลังจากที่ไม่มีทอง
อืม
back เนี่ยก็ใช้ petro เนี่ยการ trade petro ของทั่วโลกเนี่ยใช้ US ดอลลาร์ก็ทำให้ US ดอลลาร์เข้มแข็งแข็งแกร่ง
อ่ะครับครับ
ถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เขากำลังจะสลัด
นะ
petro โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียประกาศชัดเจนไม่เอาแล้ว
อืม
petro US ดอลลาร์ จะเป็น petro หยวนหรือเป็น
ครับ
petro รูเบิลอะไรก็แล้วแต่
อืม
คือจะเป็น local currency trade กัน
ครับครับ
ตอนนี้สะเทือน US ดอลลาร์มากไหมครับอาจารย์ครับ
ก็มีโอกาสสะเทือนมากขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะเชิญอาจารย์ต่อครับแล้วทำไมถึงเข้าร่วม
นะครับ คือบริกเนี่ยนะมันคงเป็นความร่วมมือในหลากหลายมิติ
อ่า
นอกจากเรื่องของการเงินอย่างที่
เออเออ
ดร.ต่างว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับครับ
เพราะว่าบริกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อนำไปสู่การสร้างทางเลือก
อืม
ของบรรดาชาติกำลังพัฒนา
อืม
ที่เราเรียกว่าชาติฝ่ายใต้หรือว่า global south นั่นแหละ
อ่า
นะครับเพราะเราจะเห็นเลยว่า
ครับ
กลุ่มที่เป็น global north หลักๆก็คือกลุ่ม G7
อ่า
นะซึ่งก็มีบทบาทในโลกนี้เรียกว่าบงการโลกมาอย่างต่อเนื่อง นะ
ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองแล้วว่างั้นเถอะ
ฉะนั้นเมื่อ ครับนะที่เกิดขึ้นนะครับนะ
นะฮะ อเมริกาเป็นผู้นำ
ครับแล้วก็ใหญ่โตมากทั้งที่ประเทศ มีแค่7ประเทศ
เออ
นะประชากรเนี่ยผมว่ารวมแล้วอาจจะไม่ถึง 10% ของประชากรโลกอ่ะ
ครับครับ
กลุ่ม G7 เนี่ยนะฮะ
ครับ
โลกมี 8,000 ล้านคนผมว่า G7 รวมกันทั้ง7ประเทศเนี่ย
ไม่ถึง
700 กว่าคน700 กว่าล้านคน
อาจจะได้
นะก็
ไม่ถึง10 ใกล้ๆ 10%
ตีกลมๆคือ 10% นะฮะนะครับ
โอเคครับ
แต่ว่ามี GDP เนี่ย ประมาณ กว่าครึ่งหนึ่งของโลกไอ้ G7 เนี่ยนะฮะ ไม่น่าจะหนี46ล้านล้านเหรียญ
อ่า
นะครับ GDP โลกรวมมันก็ประมาณสัก93ล้านล้านเหรียญแถวเนี้ยนะฮะ
ครับครับ
ก็คือประมาณตีว่าครึ่งหนึ่งของโลกอะนะแต่ว่าคนไม่ถึง
อ่า
10% ของโลก
เออ
แต่กรณีของการรวมตัวของบริกเนี่ยนะฮะเอาเฉพาะ5ประเทศแรก
อ่า
ยังไม่รวมถึงไอ้4ประเทศที่เข้าไปใหม่นะฮะ
ครับครับ
นะครับรวมแล้วก็มีประชากรเนี่ย 40% ของโลก
อ่า
แต่ว่า GDP ประมาณสัก25ล้านล้านเหรียญ
แค่จีนก็ไปแล้วก็ครึ่งอ่า
นะครับ GDP เนี่ยประมาณสัก1ใน 27-28% ของโลก
โอ้โหอืมอืม
นะ ขณะที่ประชากรเนี่ยมันร่วมครึ่งหนึ่งของโลก
อืมอืม
นะ ฉะนั้น มันโอกาสที่จะเติบโตกว่านี้ก็จะมีมากนะฮะ
ครับครับ
และยิ่งไปผนวกเอาอีก4ชาติเข้ามาก็คือมีอิหร่านก็ดี นะครับ UAE ก็ดีนะครับ
ซาอุดิอาระเบีย
แล้วก็มี อียิปต์กับเอธิโอเปีย
ครับ
ซาอุเนี่ยครั้งแรกก็ยื่นตัวเข้ามาแต่ว่าในตอนเขายัง
อ่า
เตรียมตัวอยู่ตอนนี้นะฮะถ้าเข้ามาก็จะกลายเป็น10ประเทศ
อ่า ครับ อ่า
นะครับ คือบริกเนี่ยมันถ้าเราดูถึงการรวมตัวของบริกเนี่ยมันเป็นการรวมตัวที่ ที่เป็นศูนย์รวมของประเทศยักษ์ใหญ่ของประเทศพัฒนาด้อยกำลังพัฒนาของโลก
อืม ครับครับ
นะเราไปไล่ดูนะครับใหญ่ทั้งอะไรครับใหญ่ทั้งจำนวนของประชากรใหญ่ทั้งจำนวนพื้นที่
อ่า
นะฮะเราดูนะครับแต่ละประเทศเนี่ยมีพื้นที่ กว่าล้านตารางกิโลเมตรขึ้นไปทั้งสิ้นนะฮะยิ่งกรณีของ
นี่พูดแค่ไชน่ารัสเซียนี่ก็นะฮะ
รัสเซียก็17ล้านล้าน
บราซิลก็ไม่ธรรมดา
17ล้านตารางกิโลเมตร
เออ
บราซิลก็ประมาณสัก8-9 ล้านตารางกิโลเมตรนะฮะจีนก็
อืม
9.6 ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ
ครับ ครับ
อินเดียก็ 3.3 ล้านตารางกิโลเมตรนะฮะ
ครับอืม เซาท์แอฟริกา
แอฟริกาใต้จะน้อยหน่อยนะฮะนะครับ
อืม
แต่ว่ามัน ค่อนข้างจะกระจายตัวนะครับในแง่ของการครอบคลุม ภูมิภาคต่างๆทั่วโลก
ครับ
เราไล่ดูเดี๋ยวครับทำไมก็ต้องเอาแอฟริกาใต้เข้ามาครับเพราะมันเป็นตัวแทนข
ของแอฟริกา
องแอฟริกาไงฮะนะฮะ
อ่าใช่ครับ
เพราะว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจถึงแม้ว่าอาจ จะยังก็คืออันดับน่าจะอยู่อันดับหน้าสุดอะ
เขาก็ อันดับต้นๆของเซาท์แอฟริกาล่ะใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับนะ
นอกจากใน after อาจจะไนจีเรียนะอาจจะด้อยกว่าไนจีเรียหน่อย
ครับครับแต่ไนจีเรียก็จะมียังมีปัญหาเยอะอยู่นะ
อ่าโอเค เพราะไนจีเรียมันมีน้ำมันใช่ใช่เชิญครับ
ครับครับ ครับฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าประเทศที่เข้ามาเนี่ยรู้แล้วเป็นหนึ่งเป็นประเทศขนาดใหญ่
ครับผม
ใหญ่ทั้งประชากรใหญ่ทั้งพื้นที่
อ่า
แต่ว่ายังมี GDP ค่อนข้างเล็ก
ครับ
นะฮะอย่างกรณีของอินเดียเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะฮะว่า GDP อินเดียยังเล็กนิดเดียว
ครับ
นะประมาณสักไม่ถึง4ล้านล้านเหรียญขณะนี้มีประชากรเนี่ยร่วม
ครับ
20% ของประชากรโลก
ครับ
อันดับหนึ่งของโลกแล้วด้วยซ้ำไปตรงนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
คือประเทศของบริกเนี่ยมันเป็น under potential growth พูดเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
อืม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 
คือโตต่ำกว่าศักยภาพที่ควรจะเป็นนะฮะ
เพราะฉะนั้นยังมี room for growth อีกเยอะ
ทั้งหมดเลยนะ รวมประกอบอีกเยอะนะ
อ่าอ่า
และข้อสำคัญเนี่ยที่จำเป็นมากที่เราจะต้องให้ความสนใจเราบริกก็คืออะไรครับที่ยังไม่เคยมีการพูดถึงกันนะฮะ
ครับ อืม
คือตอนนี้ไอ้โลกของศูนย์กลางของไอ้องค์กรในระบบพหุภาคีของโลกเนี่ย
ครับ
ที่เป็น multilateral cooperation เนี่ยมันง่อยเปี้ยเสียขาหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการเมืองความมั่นคง
ครับ
เราดูองค์กรที่ดูแลด้านเศรษฐกิจก็คือ WTO เป็นไงครับตอนนี้แทบไม่มีความหมายเลย
โอเคครับ
ฉะนั้นพอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บเป็นไงฮะ
เออ
ประเทศไทยเราเนี่ยทำไมเราจะจำเป็นต้องให้ความสนใจดอกบริกครับเรื่องอันนี้ไม่ค่อยมีการพูดกันนะฮะ
เออ เออ เออ
เพราะไทยเราเป็น real sector based economy
เออ
เราเป็นเศรษฐกิจที่อยู่กับภาคเศรษฐกิจจริงอ่ะ
เออ
เราไม่ได้ชาติที่ค้าเงินค้าทุนหากินกับการเก็งกำไร
เออเออ อืม
เหมือนกับศูนย์กลางการเงินโลกทั้งหลายเนี่ยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำหากินกับเรื่องของการผลิตไม่ว่าจะเป็นการผลิตในภาคเกษตรกรรมหรือว่าอุตสาหกรรม
อืม เออเออ
และขณะเดียวกันเราต้องหากินกับการค้าทั้งในและระหว่างประเทศ
ครับ
เราต้องหากินกับภาคบริการนะครับตัวอย่างเช่นการท่องเที่ยว
เออ ใช่
healthcare อะไรทั้งหลายนี่นะฮะพวกนี้มันเป็น real sector เป็นภาคเศรษฐกิจจริง
เออเออเออ
นะครับฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เราก็จะต้องหาประโยชน์จากบรรดา global south
เออ
เพราะเราเห็นแล้วว่า global north เนี่ยตลาดมันแย่งกัน
ครับ
แล้วข้อสำคัญคือตอนนี้ supply chain มันแยกตัวออกจากกัน
เออ
ใช่ไหมครับ อย่างอเมริกาก็เริ่มที่จะปลีกตัวออกจากจีนนะไปหาแหล่งใหม่ไปหาเวียดนามบ้างไปหาอินเดียบ้างอะไรต่างๆบ้างนะอะไรทั้งหลายใช่ไหมฮะนะฉะนั้นเมื่อมันแยกตัวจากกันเนี่ยนะมันก็จะต้องมีการสร้าง
เออ
supply chain ใหม่
อื
ฝ่ายหนึ่งนำโดยสหรัฐอเมริกากับพันธมิตร อีกฝ่ายหนึ่งนำโดยจีนกับรัสเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีน และเมื่อมันสร้าง supply chain ใหม่ขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณเป็น real sector based economy เนี่ย
เออ
คุณหากินกับเรื่องการผลิต ต่างๆ เช่นการเกษตรการอุตสาหกรรมและขณะเดียวกันคุณหากินกับการค้า
เออ
นะครับคุณจะต้องมีการส่งออกนำเข้า
มันเป็น real sector ทั้งหมด
real sector ทั้งหมด
เราไม่ใช่ financial base
คุณหากินกับการท่องเที่ยวไอ้นี่ก็
เออเออ
real sector อีกใช่ไหมครับ
เอออืม
คุณจะไปพึ่งประเทศกำลังพัฒนาแล้วมากๆ ได้มากเหมือนเดิมไหม นะครับ
ผมว่าทุกวันนี้ทั่วโลกก็พึ่งจีนนั่นแหละนักท่องเที่ยวถูกไหม tourism จีนเป็นหลักแต่ว่าอย่างอื่นก็ผสมผสานละโอเค
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
อืม
คือเรานึกภาพว่าลองถ้ามัน supply chain มันแยกตัวออกจากกันเนี่ยต่อไปนี้เราต้องมองไปข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ที่เกิดขึ้นแน่ๆคืออะไรครับ มันจะเกิดการย้ายและขยายฐานการผลิตขนาดใหญ่ออกจากจีน
อืม
เพื่อไปหาประเทศเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้สมาชิกบริกนี่แหละอาจจะเป็นกลุ่มแรกๆเลย
ครับ
และเมื่อมันมีการขยายตัวของการลงทุนนะครับ และขณะเดียวกันไอ้ชาติ กำลังพัฒนาแล้วเนี่ยก็อดรนใจไม่ไหวละ
อืม
ญี่ปุ่นก็ดีเกาหลีใต้ก็ดีไต้หวันมันก็ต้องไปลงทุนในบรรดาประเทศกำลังพัฒนาที่เป็น global south ด้วย
ครับ
ต่างคนต่างเข้าไปลงทุน ฉะนั้นเมื่อมันลงทุนว่ามันก็จะทำให้โอกาสการเติบใหญ่ของบรรดา global south มันจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น และมันเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ย คุณไม่ค้าขายเขา
เออ
คุณไม่พยายามชวนเขามาท่องเที่ยวแล้วคุณจะไปชวนใคร
เออ เออ
นะครับ คุณจะชวนคน7-8 ล้าน700-800 ล้านคนในกลุ่ม G7 อย่างนั้นหรือ
เออ
ใช่ไหมครับนะและประเทศเหล่านี้เขาจำเป็นไหมเขาจะมาเที่ยวบ้านคุณเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะ
แล้ว เออเออ แล้วต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจเขาก็ย่ำแย่
จำแย่นะครับ
ถูกไหมฮะเออ
แล้วเมื่อเขาจะต้องไปสร้าง supply chain ใหม่เนี่ยตัวอย่างเช่น
เออ
ไปร่วมมือกับบรรดาชาติต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิด
อืม
ไปร่วมมือกับอินเดียก็ดีเวียดนามสูงอย่างนั้นนะฮะแล้วก็มีประเทศต่างๆเหล่านี้
อืม อืม
ฉะนั้นเมื่อไปปั๊บเนี่ยแล้วถ้าเราไม่ได้อยู่ในวงจรของ geopolitics เดียวกันกับบรรดาประเทศเหล่านั้นเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะมาค้าขายกับคุณไหมเขาจะให้ตลาดกับคุณไหม
อืม ครับ
เขาถ้าคุณอยากจะเข้าไปค้าขายกับเขาอยากจะส่งออกไปประเทศเหล่านั้นมากๆดิคุณก็ต้องทำตัวให้ว่านอนสอนง่ายไง ก็
อืม
คือว่านอนสอนง่ายทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหมครับ
พอพูดตรงนี้เราเห็นชัดเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็ถึงจะยอมคุณใช่ไหม ครับ
เชิญครับ
ฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าต่อไปเนี้ยเราจะต้องหากินกับ ประเทศกำลังพัฒนาด้วยกันเพิ่มมากขึ้น และข้อสำคัญเมื่อหากินกับประเทศกำลังพัฒนา เราไปดูไอ้ organization ต่างๆเนี่ย มันมีที่ไหนมันที่เราน่าจะเข้าไป ร่วมหอลงด้วยนะครับนะครับดูไปดูมาแล้วก็คือบริกเพราะอะไรครับ
เออ
เพราะบริกเนี่ยมันตั้งมาแล้วประมาณสัก14-15 ปีอย่างเป็นทางการนะฮะคือตั้งแต่ปี
อ่า
2009ไอ้ปีที่เกิดไอ้
ครับ
subprime crisis นี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
และเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้บริกเป็นแจ้งเกิดนะฮะเพราะรู้ว่าประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยมันชอบก่อวิกฤตการณ์
เออ อืม
นะครับเราสังเกตดูครับว่าไอ้ .com crisis เนี่ยมันเกิดขึ้นในปี
เออ
2001 อีก 8-9 ปี ปี 2008 ไอ้ subprime crisis มันเกิดอีกแล้ว เกิดจากประเทศ พัฒนาแล้วมากๆ คือสหรัฐอเมริกา แล้วก็พันธมิตรทั้งสิ้นนะฮะ
นี่จะบอกว่าเป็นโชคของทาง Global South ไหมที่ถูกอเมริกาบีบหนักจนรัสเซียต้องหาทางออก
นะครับ ใช่ ครับ ครับ
แล้วเนี่ยไม่ว่า บีบจนจนมุมอ่ะต้องสู้ต้องฮึดสู้ละ
ครับ ครับ
นี่คือที่มาที่ไป
ครับใช่ครับ
ทำให้บิงแจ้งเกิดเร็วขึ้น
แจ้งเกิดเร็วขึ้น
อ่า
และข้อสำคัญคืออะไรครับพอบริกมันแจ้งเกิดปั๊บเนี่ย
อ่า
บริกก็พยายามทำองค์กรหรือว่าทำอะไรต่างๆองค์คาพยพต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้เข้าไปสามารถแทนที่บรรดาองค์กรที่ดูแลโดยชาติพัฒนาแล้วมากๆได้
อืม อืม
ตัวอย่างเช่นเลยครับเมื่อเขามีการตั้งบริกขึ้นมาตั้งแต่ปี 2009 เนี่ย
ครับ
ต่อมาเขาตั้ง ธนาคารของเขาเองซึ่งมีชื่อว่า
เออ
The New Development Bank
เออ
เพื่อทำหน้าที่แทนที่
อืมอืม
ธนาคารโลก
ครับ
เพราะเรารู้ว่าธนาคารโลกเนี่ยมัน bias
เออ
ว่าคุณจะปล่อยกู้เนี่ยคุณก็ปล่อยกู้ให้เฉพาะบรรดาชาติที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันเนี่ยเป็นพันธมิตรของบรรดาที่ผู้ที่มีอิทธิพลอยู่ในธนาคารโลกใช่ไหมครับนะ
เออ อ่า
ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเขาก็มี New Development Bank เนี่ยเป็นทางเลือก
อืม
ให้แก่ชาติสมาชิกดังนั้นคนมันจึงสนใจอยากจะเข้าบริกเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นทางเลือกของการที่มาของแหล่งได้ที่มาของแหล่งเงินทุน
อืมอืมอืม
และข้อสำคัญเนี่ยนะครับ IMF เอง ดรดังสังเกตเห็นไหมว่าศรีลังกามาเกิดวิกฤตการณ์เนี่ยมันกู้เงินแค่ไม่กี่พันล้านเหรียญนะครับมันเจรจากัน เป็นไม่รู้กี่สิบตลบ
เชิญครับอาจารย์ต่อฮะ
ครับฉะนั้นบริกเนี่ยมันก็จะเขาก็สร้างไอ้เครือข่ายต่างๆขึ้นมาซึ่งมันมีความพร้อมกว่าองค์กรอื่นๆของบรรดาชาติกำลังพัฒนา
อืม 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 ครับ
เช่นอะไรใช่ไหมครับเช่นมี New Development Bank ซึ่งจะมาทำหน้าที่แทน World Bank แล้วยังมีอะไรครับยังมี
อืม เรียก The New Development Bank ใช่ไหมครับ
New Development Bank ใช่ใช่
เชิญครับอาจารย์ครับอืม
แล้วก็ยังมีไอ้ Regional Contingency Fund
อ่าอ่าอ่า
ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับ IMF
อ่า
ก็คือเวลาคุณเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะได้มาขอกู้จากไอ้วงเงินนี้ได้
เอออืมอืม
แล้วก็ยังมีการสร้างไอ้ common basket of currency
อืมอืม
ก็คือ
เป็นตะกร้าเงินใหม่ละ
พยายามสร้าง เงินตราสกุลหลัก
อืม
สกุล key currency ของตัวเองขึ้นมาในอนาคต
ครับครับครับ
นะ ครับแรกเริ่มอาจจะใช้ bilateral ใช้การค้าด้วยเงินตราสกุลท้องถิ่น ตัวต่อตัวก่อนนะฮะต่อไปก็พัฒนามาเป็น เงินตราที่เป็นเงินตราสกุลร่วมนะเหมือนเกิดขึ้นในยูโรโซนอะไรแถวนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วขณะเดียวกันเขายังมีอะไรครับเขายังมีไอ้หน่วยงานที่เข้ามาดูแลทางด้านของการพัฒนาด้านต่างๆนะครับนะ
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีอะไรครับมีพวกไอ้ นะ การร่วมมือทางด้านของ นะครับทางด้านของไอ้หน่วยงานที่ดูแลทางด้านการพัฒนาด้านต่างๆนะฮะไอ้เคเบิลใต้น้ำก็ดีอะไรก็ดีใช่ไหมครับอะไรทั้งหลายนี่นะฮะฉะนั้นมันก็จะทำหน้าที่คล้ายคลึงกับอะไรครับคล้ายคลึงกับ
อืมอืม ครับ ครับ
หน่วยงานต่างๆที่มีอยู่แล้วที่มันไม่ค่อยฟังก์ชันอย่างที่เห็นอยู่ขนาดนี้
อืมอืม
มันก็เลยมีความพร้อมที่จะเติบใหญ่ได้ และข้อสำคัญคือว่ามันไม่ได้เป็นองค์กรที่ เข้มงวดกวดขัน
อืม
มันรวมตัวกันแบบที่ไม่มีอะไรต่างๆที่มาเป็นตัวแปรกำหนดมากมาย
อืม
นะครับ มันก็เลยทำให้โอกาสการเข้าไปเป็นสมาชิกมันก็จะง่ายกว่า ไม่ต้องเจรจากัน 5 ปี 10 ปี กว่าจะเข้าเป็นได้ใช่ไหมครับนะและข้อสำคัญคือมันเป็นแหล่งยึดโยงของบรรดาชาติ
อืม อืม
กำลังพัฒนาทั้งหลายนะซึ่งจะต้องมีทางเลือกทางออกของการที่ จะบริหารจัดการตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาก็ดี หรือว่าเวลาเกิดวิกฤตการณ์เกิดความเสี่ยงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนั่นคือที่มาของบริกว่าทำไมมันน่าสนใจนะครับ
อืม ก็สรุปว่า เป็น positive มากกว่า negative ละถ้าเราร่วมนะ
ครับ ใช่ครับ
และโดยเฉพาะ Global South ประเทศที่ พัฒนาแล้วกำลังพัฒนาอย่างจีนอย่างอินเดียอย่างรัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจ ทางเศรษฐกิจด้วยเวลานี้ถูกไหม
ครับ แล้วมันเป็นส่วนใหญ่ของโลกเป็นร้อยๆประเทศรวมกันแล้วเนี่ยนะฮะ
โดยเฉพาะทางการทหาร อ่า ครับครับ เพราะนั้นก็เรียกว่า เราไม่ควรจะ
ครับ
ตกขบวนรถไฟอันนี้นะฮะเราต้องเข้าไปร่วมนะครับเร่งหน่อย
ครับใช่ครับ
petro US dollar ก็จะหมด ถูก downsize ลงเรื่อยๆ เนื่องจากว่าซาอุดิอาระเบียเป็นผู้นำที่จะปฏิเสธการ ซื้อขายน้ำมันด้วยดอลลาร์อย่างเดียวแล้ว
ครับ
เพราะนั้นดอลลาร์ก็ไม่สามารถที่จะผูกขาด
อ่า
ในกลุ่มโอเปกได้อีกต่อไป
ครับ ใช่
นะครับครับวันนี้ก็ขอบคุณที่บทสรุปนะครับ ก็เรียกเป็นบทสรุปว่าเราควรจะร่วมมากกว่าที่เรียกว่าได้มากกว่าเสียในงานนี้
ครับ ครับ
กับคุณท่านอาจารย์วิจัยครับ
ครับความยินดีครับ
ครับ ชมครับนั่นคือสาเหตุชัดเจนจากท่านอาจารย์สมภพว่า ทำไมเราถึงเข้าร่วมควรจะเข้าร่วม BRICS นะครับมากกว่าที่จะปฏิเสธ แล้วบางครั้งนี่ต้องคิดกันจริงครับ ต้องหยุดเกรงใจสหรัฐได้สักทีแล้ว ไม่งั้นประเทศเราก็ตกในภาวะลำบากนะครับหลายๆเรื่องครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามชมครับ ช่วงหน้าพระอาจารย์วชิระเมธีรออยู่ในช่วงของหมุนตามธรรม ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพอย่าลืมนะครับ ดูย้อนหลังทาง Facebook และ YouTube TikTok ได้ ผ่าน Merit TV Fanpage ครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตลอดระยะเวลา 52 ปี การทางพิเศษแห่งประเทศไทย จะยังคงพัฒนาศักยภาพ และพร้อมก้าวย่างสู่ปีที่ 53 ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนของสังคมและสิ่งแวดล้อม ยกระดับมาตรฐานการเดินทาง สร้างความสุขให้กับคนไทย การทางพิเศษได้เปิดให้บริการทางพิเศษไปแล้ว 8 สายทาง รวมระยะทาง 224.6 กิโลเมตร ปัจจุบันการทางพิเศษมีโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง 2 โครงการ คือ โครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ระยะทาง 18.7 กิโลเมตร ที่จะเปิดให้บริการภายในปี 2568 และโครงการทางพิเศษสายฉลองรัฐส่วนต่อขยาย ช่วงจตุโชติถนนลำลูกกา ระยะทาง 16.2 กิโลเมตร ซึ่งจะเริ่มก่อสร้างในปี 2568 นอกจากนี้ยังมีโครงการสำคัญในเขตเมืองที่อยู่ระหว่างดำเนินการได้แก่ โครงการทางยกระดับชั้นที่ 2 ช่วงงามวงวานพระราม 9 โครงการทางพิเศษสายฉลองรัฐ วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันออก และโครงการทางพิเศษสายศรีนครินทร์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ การทางพิเศษยังมีแผนการขยายเส้นทางไปสู่ภูมิภาคต่างๆ โดยอยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินโครงการทางพิเศษ จังหวัดภูเก็ตระยะที่ 1 ช่วงกระทู้ป่าตอง และระยะที่ 2 ช่วงเมืองใหม่เกาะแก้วกระทู้ รวมทั้งอยู่ระหว่างศึกษาความเหมาะสมโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี และโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะช้างจังหวัดตราด รวมทั้งการทางพิเศษยังดำเนินธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับทางพิเศษ โดยมีโครงการสำคัญที่อยู่ระหว่างดำเนินการคือ โครงการพัฒนาที่พักริมทาง Rest Area บริเวณบางโปร่งทางพิเศษกาญจนาภิเษกกว่า 5 ทศวรรษที่ผ่านมา การทางพิเศษมีความภาคภูมิใจที่โครงข่ายทางพิเศษสายต่างๆ สามารถเชื่อมโยงการเดินทางทั้งในด้านการขนส่ง เศรษฐกิจ และการท่องเที่ยว ซึ่งจะส่งผลดีต่อการเติบโตของธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศไทย ปัจจุบันการทางพิเศษมีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีการเก็บค่าผ่านทาง และการนำเสนอบริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์การเดินทางมากยิ่งขึ้น โดยได้เปิดบริการแอปพลิเคชัน Exact Portal ให้ผู้ใช้บริการทางพิเศษได้ดาวน์โหลดมาตั้งแต่ปี 2561 ซึ่งในปัจจุบันมียอดผู้ใช้งานแอปพลิเคชันมากกว่า 1,800,000 บัญชี และเพื่อยกระดับการให้บริการบัตร Easy Pass การทางพิเศษจึงพัฒนาโครงการสะสมคะแนน Exact Rewards เพิ่มความคุ้มค่าในการใช้ทางพิเศษ นอกจากภารกิจหลักในการสร้างทางพิเศษแล้ว การทางพิเศษยังให้ความสำคัญกับเยาวชน โดยได้สนับสนุนทุนการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปัจจุบันจำนวน 1,247 ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น 7,730,000 บาท อีกทั้งมีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาและสนับสนุนการแข่งขันกีฬาในระดับประเทศ ซึ่งถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของประเทศ ให้ไปสู่ระดับนานาชาติ ตามนโยบายของรัฐบาล อันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศในการพัฒนาด้านกีฬาให้เกิดความยั่งยืน โดยได้ให้การสนับสนุนสมาคมกีฬายิงเป้าบินแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทย นอกจากนี้การทางพิเศษยังคำนึงถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการสร้างคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ด้วยการลดการใช้ไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิง ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และอนุรักษ์พลังงาน พร้อมรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อม มุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ Low Carbon Society โดยที่ผ่านมาได้หาแหล่งพลังงานสะอาด โดยดำเนินการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์บนหลังคา Solar Rooftop ที่อาคารศูนย์บริหารทางพิเศษไปแล้วกว่า 780 กิโลวัตต์ ช่วยประหยัดค่าไฟได้ประมาณ 3.7 ล้านบาทต่อปี ลดคาร์บอนไดออกไซด์ 441 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี หรือเทียบเท่าการปลูกต้นสัก 49,000 ต้น คิดเป็นพื้นที่ป่า 490 ไร่ โดยได้รับการขึ้นทะเบียนโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ TWER จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน TGO เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้การทางพิเศษได้เปลี่ยนหลอดไฟภายในอาคารสำนักงาน ศูนย์ควบคุมทางพิเศษ และพื้นที่ปฏิบัติงานของทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางพิเศษฉลองรัฐ ทางพิเศษบุรพาวิถี และทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ เป็นชนิดประหยัดพลังงาน LED ซึ่งได้รับการรับรองโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก Low Emission Support Scheme หรือ LESS จากองค์การบริการการจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชนทำให้สามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ 42.04 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี รวมถึงยังร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย ในการเลือกใช้ปูนไฮดรอลิกในการก่อสร้างทางพิเศษ ซึ่งจะใช้ในการก่อสร้างโครงการทางพิเศษฉลองรัชส่วนต่อขยาย ช่วงจตุโชติถนนลำลูกกา ตลอดการจัดโครงการ Exact Power Green ภายใต้ชื่อกิจกรรม Exact รักโลก โดยเชิญชวนประชาชนผู้ใช้บริการทางพิเศษ เข้ากิจกรรมร่วมสร้างพื้นที่สีเขียว ด้วยการร่วมปลูกต้นไม้ และร่วมเรียนรู้การอนุรักษ์ธรรมชาติ ช่วยลดปัญหาโลกเดือดที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น การทางพิเศษจะยังคงพัฒนาศักยภาพการให้บริการ โดยนำระบบเทคโนโลยี AI เข้ามาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาจราจร และอำนวยความสะดวกในการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ในเมืองและนอกเมือง การพัฒนาพื้นที่โดยตระหนักและให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งในกระบวนการก่อสร้าง และโครงการอาคารอัจฉริยะประหยัดพลังงาน ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ จัดสร้างสถานีชาร์จรถไฟฟ้า สนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ช่วยลดการปล่อยมลพิษทางอากาศ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ยกระดับมาตรฐานการเดินทาง สร้างความสุขให้กับคนไทย ในโอกาสก้าวสู่ปีที่ 53 ด้วยคำจำกัดความที่ว่า พัฒนาเส้นทาง สร้างแรงบันดาลใจ ก้าวไปสู่ Net Zero Society